อ่าพี่ทัศน์เนี่ยเคยทำไรเดอร์มา อะไรที่ทำให้พี่พี่ทัศน์เนี่ยเปลี่ยนแปลงวิธีคิดตัวเองแล้วมันผมต้องบอกเลยมันต้องใช้ความพยายามสูงมาก
คือพี่จำได้ว่าพี่วิ่งแค่แบบสิบห้านาทียี่สิบนาทีได้สองร้อยต่อรอบ
ครับแล้วไรเดอร์ดีขนาดนี้ทำไมพี่ถึงเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือมีมุมมองวิธีคิดอะไรที่เข้ามาอยู่ในโลกของการเทรดและการลงทุนครับ
จุดเปลี่ยนที่ทำให้มาสนใจแล้วมาตั้งใจจริงๆก็คือเราเราเป็นไรเดอร์เนาะ
อืม
ชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายคือเราเราเคยเจอมาแล้วว่าแบบแค่เสี้ยววิคนข้างคนคนคนข้างหน้าเนี่ยหายไปกับตาเลย เราก็เลย get ภาพว่าเฮ้ยตรงนี้มันสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนได้นะแต่ชีวิตเราจะเสี่ยงอยู่บนตรงนี้หรอ
อืม ครับ ครับ
บางทีเคยเห็นคลิปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งไหมผมว่าเคยเป็นภาพนะมาก่อนนะ
อืม
แต่พอพอเรา get ภาพตรงนี้มันเลยทำให้เราเห็นจุดเปลี่ยนว่าถ้าเรายังทำแบบนี้อยู่ เราจะสามารถเติบโตแบบเลเวลเลทได้ยังไง ใช่ครับ
โหดีมากเลยครับ